พี่น้องจ๋าอาหารเช้ามา สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าของวัน อ่า อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดเดือนมิถุนายนเนาะ ใกล้สิสิ้นเดือนอีกแล้ว ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่คือเก่าอยู่ ญ้อนโควิด มาบัดนี้ มากินอาหารเช้านำกันอีกคือเก่า พู้นน่ะ ไอออกห่วยห่วยมันร้อนเนาะ ใส่นมเดะนี่ กาแฟ พู้นน่ะต้นบักเชอร์รี่เรา อันนั้นก็ต้นบักแอปเปิล อันนั้นก็องุ่น อันนี้ก็พลัมกับแพร พู้นก็สวนผัก นั่นก็เถียงนาน้อย บ่อึดแต่มุมสิถ่ายในบ้าน อันนั้นก็ถั่วลันเตา อันนั้นก็ถั่วลันเตาเดะพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้สิมาสอนวิธีใส่ เอ่อ ฮอร์โมนที่เราทำเอง อันนี้ก็ไปเบิ่งจาก YouTube มาล่ะ มีไข่ มีนม ผงชูรส หมักใส่กัน เอาถิ้มไว้ประมาณสามมื้อ ทุกๆสามมื้อเราก็มาเปิดฝาให้แก๊สมันออกแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ปิดไว้อีก จากอีกสามมื้อเราก็มาเปิดมันไปปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ใช้ได้ แล้วก็น้ำหนึ่งกระบวยเนาะ แล้วก็เทอันนี้ลงไปประมาณหนึ่งฝาน่ะนะ หนึ่งฝาแบบนี้ผสมผสมเข้ากัน อีกนิดนึงก็ได้ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เราเก็บไว้ได้ใช้อีกโดนเด้พี่น้อง บ่แม่นแบบเทลงเทื่อเดียวเด้อ มันสิผักมันสิตาย เพราะมันสิหลายเกินไป หลังจากนั้นเราก็มารดผักเราได้เลยจ้ะ ผักเราสิมีพวกผักใบ ใบก็จะเขียว ออกใบเขียวชอุ่มดี ถ้าเป็นพวกผลนะ พวกที่เอาให้ผลก็ติดลูกติดผลดีจ้ะ ไปเราไปเบิ่งกันวิธีรดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ลืมบอกไปว่า รดทุกมื้อบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องทุกๆสามวันถึงจะทำแบบนี้ได้เนาะจ้ะ เห็นบ่ต้นมะเขือแป๊บเดียวใหญ่แล้ว ปลูกคนละรุ่นเด้ดิพี่น้อง ปลูกคนละรุ่น มันสิใหญ่ส่ำกันกับรุ่นนี้ล่ะเห็นบ่ อันนี้ปลูกหลังตั้งเป็นเดือนนะ อันนี้ปลูกตั้งแต่เริ่ม summer ตั้งแต่มีนาพุ่นนะหัวก็สิใหญ่เพราะว่าเพิ่งสิหัดเฮ็ดฮอร์โมนใส่ พอเฮ็ดฮอร์โมนใส่ปุ๊บ เออ มันละใหญ่ไวเว้ย จะได้ใส่กระถางแยกออกแล้ว สาธุเป็นหมากให้แน่เด้อปีนี้ เพิ่งสิลองเฮ็ดปีแรกคือกันล่ะ แต่ว่านึกว่าแม่นอั่นแต่เขาว่ามันสิเป็นอีหลีบ่จั่งซี้นะ คันลองเฮ็ดเบิ่งเออมันใหญ่อีหลีเว้ย
ใหญ่วันใหญ่คืนเด้อให้มันได้กินหมากไวๆให้มันได้กินหมากคือเพิ่นแหน่บ่กะเอาถึงขายดอกแค่ขอได้กินหมากก็พอเจ้าของนี่เฮ็ดฆ่าเวลาไปละพี่น้องเอ้ยงานการบ่ได้เฮ็ดเนาะจะสิเฮ็ดอิหยัง
บัดนี้สิพามา อั่น ย้ายกระถางต้นบักเขือ เพราะว่ามันใหญ่แล้วต้องเปลี่ยนกระถางแล้วจ้า อันดับแรกก็สิผสมดินก่อน เอาดินเก่าหรอก เพราะว่าบ่มีดิน มาเบิ่งกันจ้า ลมลมพี่น้อง ปึ๊บ ใส่เสร็จปุ๊บ เทลงอย่างนี้เลยจ้ะ มันก็จะออกแบบนี้เนาะ แดดก็ส่องส่องตา เสร็จกระถางหนึ่ง เอากระถางน้อยมาใส่กระถางใหญ่ขึ้นบัดนี้ วนอยู่แต่กับต้นบักเขือนี่ล่ะพี่น้อง จักสิได้กินทันบ่บุ เป็นญ้อนอากาศ ผู้เพิ่นปลูกเป็นเพิ่นก็ได้กินอยู่ดอกหวา รดน้ำบัดนี้ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเก็บไว้ใน greenhouse คือเก่า คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ล่ะจ้า วนๆเวียนๆอยู่แต่กับบ้านนี่ล่ะ แต่จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AJ Channel น้องใหม่ด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย